สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็น เอส จี กันอีกครั้งกับเกม Warplane inc นะครับ หลังจากที่ ก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็ได้หยิบยกจับขึ้นมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมัน นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีไหม ไปกันเลย ในตรงนี้เขาได้บอกว่าใช้เครื่องเผาไหม้ ด้านหลังเพื่อหนีจาก ใช้การเผาไหม้ก็คือเหมือนยกคันเร่งเพิ่มขึ้นนะเพื่อจะหนีจากศัตรู นะครับ <coughs> ตัวนี้ชู ชู อ่ะ กำลัง standby continue โดยไม่มีการ boost เป็นขึ้นไปแล้ว ขณะนี้ เดินหน้า งอตัวลงนิดนึง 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 ยังครับยังยังยิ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 ง ยิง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 เราโดน damage ไปนิดนึงนะครับ ข้างล่างมีวัวข้างล่างมีวัว ทิ้งระเบิด โดนเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่าอย่าอย่าลบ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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังครับยังเราจอดนิ่มๆครับนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆสิวะโอ้โห น้ำมันหมดก่อนนะครับ นะครับอีกสักรอบยิงไกลยิงได้เงินเยอะนะฮะเราก็จะได้มีเงินเอาไปซื้อน้ำโมกน้ำมันนะครับจะได้ไปไกลๆกว่านี้ นะครับในระหว่างทางเราก็สามารถ ยิงได้นะครับ ถ้าเราเล็งนี่ โอ้ ลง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  โอ้โหเต็มเต็มตี บินสูงก็ไม่ได้นะเพราะว่า โดนสอยสะล่วงเลย เอาโอ้โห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 นี่ไง ตีไงเต็ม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  เต็มเต็มเต็ม โอ้โห นี่เลย ใส่รถถังครับ โอ้โหโดนรถถังเข้าไป หลบหลบ เออปีกโดนปีกโดนครับปีกโดน ปีกโดน อุ้ย จอด นิ่มๆไหมจ๊ะ นิ่มๆอะไรเลย นะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบเก้านะครับก็ เพื่อความไกลแล้วก็ต้องเปลี่ยนถังนิดหน่อย ซื้อครับ เป็นถังระดับสี่นะครับจะได้ไปไกลขึ้นนิดนึง แล้วก็ตามด้วยระบบการป้องกันไม่เอาครับ การแบกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นคือหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ให้เราสามารถแบก อ่าก็คือไปได้ไกลขึ้นนั่นเอง อันนี้คือบูช อ่าล้อล้อการลงสตีลอ่าค่อยค่อยแวนี่กัน แล้วก็ใช้ ตอร์ปิโดนะครับ ปีหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกครับ นะครับ สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ น้ำหนักเราที่เยอะขึ้นแล้ว สะใจเลย ดูซิน้ำมันได้อีกไหมไม่ได้กับกระสุนปืน เปลี่ยนปืน มายังไม่ได้เพิ่ม กระสุนเป็น ขึ้นอีกนะครับ เรียบร้อย ไปครับรอบที่สอง วัวเป็นสัตว์อมตะนะครับก็คือไม่มีวันตายครับ ระวังอย่าไปชนกับมัน จะเอาวัวเข้ามาทำไมวะ ไป บูช เราก็รู้สึกว่าเราไปได้ไกลมากกว่านี้นี่คือจุดหมายที่เรา ได้ ทิ้งลงไปเนี่ยเห็นธงไหมคราวนี้จะเราต้องไปไกลกว่าธง นะครับจากการบินต่ำ กับเอ่อ ลูกระเบิดห้าห้าลูกห้าลูกห้าลูก เต็ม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  เต็มวัวมาตะ วัวเป็นอมตะครับเราต้อง ไม่สนใจครับ โอ้ โอ้ย เนี่ยสงสัย โดนยิงไง เออ ทำลายได้เยอะอยู่ครับ บวกสี่สิบนะฮะ เน้นบินต่ำครับเพราะว่าถ้าเราบินต่ำเนี่ย ถึงว่าจะโดนยิงก็ ทำให้เราอ้าวชนซะเลย <laughs> ยังบินได้อยู่ยังบินได้อยู่ยังบินได้อยู่ว่า <laughs> บูทบูทระเบิดทิ้งระเบิดใส่ตัวเองตูมตาย โอ้ย ทำลายรถได้หนึ่งคันอื่นไม่ได้ เอาใหม่ครับอีกทีนึง มันจะไปถึงไหมแล้วนี่ อัตราการป้องกันนี่ค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ เข้าห้องเครื่องครับเออ โดนไหมโดนไหมโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มหมายถึงเราอะโดนเต็มเต็ม ตอนนี้สายพาน เออ เริ่มจะไม่ค่อยดีละทรงตัวไม่ค่อยดีละ โดนเข้าไป ไกลขึ้นอยู่นะไกลขึ้นอยู่นะ เออเห็นไหม น้ำมันเรามันเหลือเฟือ ให้จอด ลืมไปว่า มันต้อง ลดระดับลง sorry โอเค สัปดาห์ที่ห้านะฮะตอนนี้ อันนี้ได้บอกไปว่า ในทางใต้ครับกองกำลังกำลังเตรียมโจมตีโลเซนนะครับโลเซนทางใต้ โจมตีโลเซนอ๋อ ใช่จากทาง โจมตีจากทางทิศใต้เนาะ เราน่าจะมานี่คิดว่านะ คิดว่า โจมอันนี้ฝ่ายป้องกันนี่โจมตีด้วย ไม่รู้ แต่เราเพิ่มไอ้ พลังป้องกันหน่อยหนึ่ง พลังป้องกันด้านใต้นะครับมันสำคัญมาก บอกเลย ข้างบนนะอาจจะไม่เท่าไหร่อ่ะข้างหน้าไปด้วยไป อ่าเหลือสี่สิบอ่ะโอเค ที่นั่งคนขับ ไว้ที่ห้าสิบสองครับ อันนี้ก็คงจะใช้มันนี่ไป ไป โอ้ตอนนี้เราก็ขยับไฟขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหน้าอีก นิดนึง เออ ไม่ได้เลยนะ จ้องแต่จะแบบ อุ้ย เรา ชิงระเบิดชิงระเบิด มันคืออะไรวะ เฮ้ย ไม่เห็นนะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง พิกกี้โดนอะไร เราไม่ได้สังเกตวะ โอ้ อืมอืม ยัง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 อีก ยังอีกยัง ไอ้ไงได้อยู่ได้อยู่โอ้ยถังน้ำมันระเบิดถังน้ำมันระเบิด เออ โอ้ยิงแรงมากเหมือนกันนะเนี่ย นะครับรอบสุดท้ายของเรา สำหรับค่ำคืนนี้ ดูซิ เมื่อกี้เราก็บินไป ดูแบบเหมือนเหมือนเปิดแผนที่ไปแล้ว ส่วนหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปสองลูกครับ สองลูกสองลูก อ่า ยังพอได้ ตูมโอเคโอเค ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่านผ่านอย่าอย่ายิงอย่ายิง อย่าอย่าอย่า อย่า น้ำมันยังมีครับน้ำมันยังมีอุ้ย มึงแม่นถังน้ำมันจังวะ ไอ้ป่าเอ้ย เรียบร้อย อะไรฮะก็ โอเคครับสำหรับ สามรอบ รอบละสามตา ก็ได้ อัพอะไรมานิดๆหน่อยๆก็โอเค โอเคสำหรับเกมนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับกับ War Planet Inc วันนี้ฟันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม เย้